สวัสดีครับผม Ton Thanadon วันนี้เจอกับกัปต้น อี พี สิบ วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าครัว ไปทำอาหารกินเมนูง่ายๆวันนี้ก็คือไข่เจียวแต่แน่นอนว่าถ้าเราทำอ่ะไข่เจียวมันจะธรรมดาเกินไป เราจะทำไข่เจียวเมนูพิเศษก็คือไข่เจียวมือเดียวก็เสียวได้มือเดียวก็เสียวได้ยังไง ไปชมกันครับ ก็เราตอกไข่ปรุงไข่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เจียวดูเห็นไหม สองลูกชิวๆคุณจะเห็นว่าไข่ผมก็ทอดแบบธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษพิโสใช่ไหม มันพิเศษตรงที่เราจะทอดมือเดียวอย่างที่เราบอกก็คือมือเดียวก็เสียวได้มันถึงชื่อเมนูนี้ว่าไข่เจียวมือเดียวก็เสียวได้เพราะเราจะไม่ใช้ตะหลิวเป็นยังไงชม ตอนนี้ก็รอน้ำมันร้อนนะ คุณจะสังเกตเห็นได้ว่า ผมไม่มีตะหลิวเลย เพราะมันคือไข่เจียวมือเดียวจริงๆจะดูว่ามันจะเป็นยังไงรอดูตอนนี้ก็ร้อนละมา มา หอมกรุ่น เตรียมลุ้นนะครับผม ว่ามันจะมือเดียวได้หรือไม่ เห็นอ่ะ เห็นเห็นครบนะโอเค
ครึ่งครึ่งตัวได้
อ่านะครับผม เดี๋ยวเราจะกลับแล้วครับดู โอเค เดี๋ยวรอด้านนี้มันสุกก่อน นะครับไข่เจียวมือเดียวก็เสียได้นะครับ จะกลับแล้วนะครับผม หนึ่ง สองจะได้ไหมลุ้นพร้อมกัน โอ้โห โอ้โห เนี่ยครับผมไม่ได้ใช้ตะหลิวดู ผมไม่ได้ใช้ตะหลิวเลยครับผมผมไม่ได้ใช้ตะหลิวเลย อีกทีไม่แน่ใจว่าจะได้หรือไม่ โอเค นี่ก็มีจานเตรียมมา เดี๋ยวใส่ในจานนี้ อีกสักทีไหมครับอีกสักทีไหม
เอาเลยเอาเลย
อีกสักทีนะครับผม โอ้โห มือ ข้างล่างข้างล่างให้ดูข้างล่างให้ดูชัดๆนะครับผมเห็นแขนเห็นเห็นใช่ไหมครับ เอาละครับตกจานนะครับ แขน โอ้โห สุดยอด มา เห็นหรือยังว่าทอดไข่เจียวอ่ะมือเดียวอ่ะก็เสียวได้แล้วก็กินได้ก็ไม่ได้ต่างจากไม่มีตะหลิวแต่เราก็ทอดได้เห็นไหมมือเดียวจริงๆถ้าไปแคมปิ้งในป่าหรือว่าไปเข้าค่ายอย่างเงี้ยลืมเอาตะหลิวไปก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปนะครับผม โอเคเรียบร้อยซู เห็นคนเหรอ
เห็นเห็น
เยี่ยม โอ้โห อุ๊ยเกือบเกือบ ครับผมตอนนี้ไข่เจียวมือเดียวก็เสียวได้ของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับผมดูน่ากินไหม โอ้โห เดี๋ยวเราจะให้น้องต้องของเรานะครับชิมแล้วรีวิวให้ทุกคนฟังว่าไข่เจียวมือเดียวก็เสียวได้ของผมอ่ะมันสุดยอดแค่ไหนนะครับผมเอาลุย ระวังร้อนนะครับผมระวังร้อน
อื
ยังครับยังยัง
ม อืม
เป็นไงครับ
อร่อย
สุดยอดต้องแบบนี้ โอเคไหม โอเค ก็ อี พี นี้กับต้น อี พี สิบนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง YouTube เราด้วยนะครับผมอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์ ติชมพูดคุยมาได้แล้วเจอกัน อี พี หน้ากับผม Ton Thanadon และต้องปฏิภาณสวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับ